เพราะว่ามีหลาย story มาก มีตั้งสี่ สี่บทนะครับผม เอาล่ะในที่สุดมิลลี่ก็ตื่นจากห้วงความทรงจำอะไรกัน ท่านกูนี่แหละ ท่านรู้เรื่องพ่อหนูหายไปเหรอ ใช่แล้ว พ่อหนูเป็นคือแชมป์ในการแข่งขันทำอาหารสมัยแรก และเจ้าแห่งการทำอาหารใน ฮิวแลนด์แฟนตาซี แต่ว่าวันที่พ่อได้รับชัยชนะพ่อก็หายไปในห้องครัว แห่งการทำอาหารอย่างประหลาด เอ่อหนูสนิทกับท่าน เพราะ พ่อของหนูหายพูดมีอะไรสามารถอธิบายได้ โดยไร้เหตุผล หากในวันหนึ่งมีคนจากอีกมิติหนึ่งปรากฏตัวอยู่อย่างลึกลับ คนนั้นก็คงเป็นพรสวรรค์อย่างมากเพื่อการเปลี่ยนโชคชะตาของโลกใบนี้ พวกเราเรียกกันว่าพระเอก ร่างกายของพระเอกจะมีออร่าอยู่รอบๆ หนูต้องการให้ออร่าของท่าน ได้ตามหาพ่อหนู งั้นจะช่วยได้อย่างไร พาหนูไปทะเลทรายซาฮาราด้วยสิ แต่พาหนูไปทะเลทรายซาฮาราด้วยก็พอ แค่พาโอเค น้ำเสียงของมิลลี่หนักแน่นมาก แต่ว่าแฟนตาซี หายไปจากห้องครัวทำอาหารนี่นา มันเกี่ยวอะไรกับทะเลทรายซาฮารา ทำไมต้องไปทะเลทราย เรื่องนี้หนูพูดมานานแล้ว วันนั้น อ่า ฉันกับพ่อไปตกปลาที่บ่อน้ำบ่อใหญ่และทันใดนั้นก็ตก ก็ตกคนขึ้นมาได้หนึ่งคน ชายคนนั้นมีพร้อม ปืนคู่หนึ่ง สายตาแหลมคมเหมือนนกอินทรี เอ้ย พวกแกตกฉันขึ้นมาจากน้ำงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าดีจังเลย จากนี้ไปพวกแกตกปลาหรือกุ้งได้แล้วก็ต้องมาทำให้ฉันกินนะ โอเค ไอ้เปรตเอออ้าว โอ้นี่ไง โอเค มีสัญลักษณ์อยู่ มีกุ้ง เอ้ย มีกุ้งปลาแล้วก็นะครับ เอาละไอ้ ทะเลทรายซาฮาราเอาไปกินซะ แล้วก็ตกปลาตกกุ้งมาผมตกกุ้ง โอแก เฮ้ย มึงใส่แว่นมันเก๋จังวะนะ ว่าเท่อะไม่ไม่ได้เท่เลยเอา shit อืม มิลลี่เอ้ย เล่นดีลูกอ่ะสรุปตัวละครมิลลี่ไม่ใช่ไอ้นี่เว้ย ไม่ใช่ตัวละครไอ้นี่ ไม่ใช่ตัวละครผม ผมต้องเล่นตัวละคร คือเราอะนั่งคุยกับมิลลี่ แต่ว่าตัวละครเราจะเล่นอะไรก็ได้ โอเค ผมจะเล่นเล่นตัวอื่น เพราะว่ามันเลยในเรื่องอันนั้นมาละ โอเค นะ ผมจะกลับไปเล่นน้อง เอ่อ ตัวเดิมนะครับผม เยี่ยมบอย ไปเลย เยี่ย โอ้ เอาเลยครับผม หั่นกุ้ง หั่นกุ้ง มันหั่นนานกันนะเนี่ยนะ เออ ชิต <laughs> เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อยรถมันแรงรถมันแรงช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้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 จะหลงรัก เฮ้ยทีโบยทีเจว่ะเฮ้ยนี่ผมเห็นผมเพิ่งเห็นเว้ยเห็นปะมันมีแพนแพนกวินอยู่ในบ่อน้ำด้วยแพนกวินหรือนกอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วมันก็ล้างจานให้เราอะโคตรเก๋ แฟนตาซีสัตว์เลยเกมนี้แฟนตาซีจัดเลยนะไม่ใช่สัตว์นะครับผมต้องขอไปด้วยถ้าเกิดฟัง ฟังผิดพลาดประการใดนะครับผมเยี่ยดีมากไอ้หนู เอาใส่ขึ้นมาสิลูกโอเค มามามา น้องมิริมิริมีสี่ตัว มิริมีสี่ตัวคืออะไรวะ เอ้าจับสิ เดินแล้วจับไม่ได้เลยนะประเด็นโหโคตรไม่ดีเลย ถ้าเกิดเดินแล้วจับได้ก็ดีนะครับ มันจะได้เร็วๆนะ เยี่ยม เอาล่ะเลยเวลาอีกห้าสิบสองวินาทีสุดท้าย จะจะทำให้มันได้ไม่ได้ไหมเนี่ยไอตัว ตาเหี่ยวอะไรของมันเนี่ย น่าจะทันนะครับ น่าจะทันเวลาอยู่ โอเค เราต้องพยายามใช้บ่อยๆนะครับ นี่ เราก็เหมือนเด็กเสิร์ฟเท่านั้นแหละ เห็นไหม มันจะได้ไม่เสียเวลานะในการวิ่งวิ่งไปวิ่งมา โอเค ไป ทำให้ทันอีกอีกได้ประมาณอีกสองจานอ่ะ เฮ้ยได้จานเดียวอ่ะเฮ้ยงั้นเอานี้เลย เซตกุ้งเซตกุ้ง โอเค ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอเคไม่ทันว่ะโหพลาดเลย คือจังหวะสุดท้ายมันสับไม่ทันนะผมถ้าเกิดวิ่งไปก็ไม่ทันที่แท้คนที่เราตกขึ้นมานั้นไม่ใช่คนเลวแต่เป็นผู้ไล่ตามอาชญากรนักสืบทะเลทราย มอเตอร์ไทม์ เอ่อเอ้าไม่ทันเมื่อกี้ผมมือไปโดนนะครับและจากการช่วยเหลือของพ่อฉันจึงได้เพชรและพวกนักเลง ซ่อนอยู่ในทอง อยู่ฮะอะไรวะในในท้องทะเลหรือเปล่านะผม เคยพูดว่าเขาลงมือ ก็ไม่มีร่องรอยบนโลกแล้วก็ไม่หาไม่เจอแล้วก็ไม่มีทางที่จะหาใครเจอนะผม ฉันไม่อยากกวนท่าน นานขอแค่คุณพาไปยังทะเลทรายก็พอช่วยฉันตามหาไอ้เนี่ยแหละฉันจะ ได้ร้องขอให้มาช่วยหาพ่อโอเค ก็คือเป็นเนื้อเรื่องของน้องมิลินะผมเอาละเป็นทอมไหมล่ะ <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่เอาดีกว่า ทอมไม่เฟี้ยวนะผมทอมไม่เฟี้ยว เอาละ ไปเลย เปลี่ยนเชฟครับผม พร้อมแล้วไป และมิลลี่ก็มายังทะเลทรายซาฮาราแล้วทีนี้ร้อนแห้งมองไปทางไหนก็มีแต่สีเหลืองสามารถกินทรายได้คำใหญ่ๆอืมเราหานักสืบมทละ ไอหน้าตาเหี่ยวได้ยังไงเนี่ยเออขึ้นสถานีโทรศัพท์ ตอนนี้พวกเรารู้จักมอเตอร์ตอนนั้นไม่มีสิ่งที่ว่าโทรศัพท์เลยดังนั้น ฉันเลยไม่มีเบอร์เขา จริงสิเราเคยบอกไว้ว่ามอเตอร์เป็นผู้ไล่ตามอาชญากรที่ไหนก็มีทำผิดปรากฏตัวเท่านั้น ถ้านั้นเราลองมาทำเรื่องเลวร้าย ให้มนทละให้ไอ้นั่นมันมันมาหาตัวเรานะผมในฐานะพ่อคนนึงคุณคิดว่าจะทำยังไงให้เป็นคนร้ายใส่ผักชีให้กับลูกค้าที่ไม่ทานผักชี ทำสตูเลยไม่ได้ใส่เนื้อวัว ไอ้เชี่ยไม่โคตรกวนตีนกูใส่ผักชีแล้วกัน อ่าพวกเธอนี่มันช่างน่าเกลียดจริงๆไม่มีหลักการเลยจริงๆขนาดทะเลทรายวางเพลิง เอ่อพวกเรายังได้แผนยังรู้สึกว่าฮ่าฮ่าอะไรเลย วางเพลิงไฟพวกนี้นายเป็นคนทำเหรอ ถูกแล้วพวกเรา สร้างไอ้พวกเราทรายทราย คือนักวางเพลิงฮ่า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 โอเคนักวางเพลิงก็วางเพลิงวะ เอ่อเราต้องการนี่ครับผมนะนี่ผมอัพมา แบบโหดจัดเลยครับน้องๆ เอาเด้ เฮ้ยแล้วเราทำให้ใครกินโอ้ยให้คนอื่นกิน แล้วเราจะได้โรยผักชีใส่คนที่ไม่กินผักชีไว้ไหนเฮี้ยอย่างปัน ไอ้มาว่ะมาว่ะ อ๋อเขาใส่เขาใส่ไฟให้เรา โอเคใส่เลยลูกดีมากดีดีเลย เดี๋ยวนะจานอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหจานโคตรไกล เอาใส่ก่อนลูกอ่ะโอเค ผมหั่นก่อนนะผมโอเคเป็นไง บอกแล้วนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวผมแนะนำนะครับถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆแล้วก็ฝีมือนะครับ ยังไม่ได้เก่งมากก็พี่แนะนำตัวนี้นะครับผมเก่งมากเลยแจ็คแจ็คนะครับผม ค่อนข้างที่จะเด็ดดวงทีเดียวเชียว นะครับ เอาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สุกแล้วผมใส่จานก่อน ปึ๊บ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 โอเค ผมเกือบผมเกือบแชนตีไปแล้วไม่งั้นแบบเสียของแน่นอนนะจังหวะนี้ โอเค สวย ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า พี่ภาคแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องขออภัยนะพี่ภาคแบบลัดโลดลัดตอนนะครับผมนะเพราะว่าไม่ได้เก่งเรื่องการพากย์ขนาดนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยเด้อนะครับ เอาละ เยี่ย สวยงาม เอ่อแล้วก็ต่อไปก็เป็นหัวไชเท้าครับผม แบม เอาอีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวนึงหั่นให้เสร็จ จะทันปะวะทันดิ ทันทันทัน โอเคสบายสบายครับ แต่ถ้าเกิดมีปลามาแย่เลยอ่ะผมต้องไปวิ่งไปตรงนู้นเลยอ่ะโคตรไกล แค่นี้ก็ไกลอยู่ละ ถ้ามีปลาอีกมาก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่สวยครับผม เยี่ยเอ้าไม่ใช่ <laughs> ผิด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 โทษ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 ต่อไปก็เป็นหัวไชเท้าเหมือนเดิมครับโอเคหัวไชเท้า หัวไชเท้าเฮาไชทั่ว หัวไชเท้าเฮาไชทั่ว เท้าเท้าหัวหัวเท้าเท้าโอเคไปหยิบจานมาก่อนนะครับผมไม่งั้นจะไม่ทัน โอเค ก็หัวไชเท้ากับมะเขือเทศ เยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยไปครับ ทันอยู่นะน่าจะทันอยู่นะอีกจานหนึ่งทันอยู่ครับ ทันเลยทันเลย มาลูกเร็ว เอ้ยทันทันทัน เยี่ยมได้สามดาวผม จี จี ครับ easy boy สบาย ถ้าผมเล่นยากนี้ไม่ไหวจริงแต่ทำไมคุณต้องวางเพลิงไปทั่วเลยล่ะนั่นสิ ทรายทรายมันไม่มันมันคือทรายทรายไม่ได้ต้องการทำทรายทรายถูกบังคับให้ทำ ฉันจะบอกให้นะนี่ทะเลทรายแห่งนี้มีปีศาจชูชูที่น่ากลัวที่สุดเลยอ่าแล้วมันก็โผล่ออกมา นอกจากนี้จะทำให้อาหารเรามันเลว ลมทะเลทรายซาฮาราแรงมากหากไม่เติมไฟแล้วก็ไฟมันจะมอดนะ ขณะที่ทรายทรายกำลังพูดอยู่ๆก็มีเสียงชูชูไกลๆแค่เสียงกองคำรามรุนแรง จนเสียงหน้าแปลกเจ้านำมาแล้วปีศาจโชโช มาแล้ว เอาวะซูซูชูชูใครครับ โอ้โห ชูชูคือใคร และชูชูคือใครผมก็ไม่รู้จักนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องจบในเรื่องกันประมาณนี้ถ้าเกิดทุกคนฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังไม่รู้เรื่องนะผมก็ถ้าเกิดใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็สามารถเข้ามาเล่นในเกมนี้ได้เลยนะเพราะว่า พี่ก็อย่างที่บอกนะผมก็พากย์ไม่เก่งนะครับเอาละ ก็ประมาณนี้สำหรับเนื้อเรื่องของมิลลี่นะผมอ่าโอเคผมก็สำหรับวันนี้ ผมกับน้องแจ็คแจ็คนะผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายบายครับผมวู้ เจอกันนะครับ yeah boy.